สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ คำทำนายลุ้นการเมืองไม่ซ้ำสอง เกณฑ์ดวงไทยท้ายปีจอมมารก็ดุ ตอนที่แล้วทีมสกู๊ปเดลินิวส์นำเสนอหลักโหราศาสตร์กรณีอิทธิพลดาวเสาร์ไปแล้ว ตอนนี้มาดูกันต่อกับอิทธิพลราหูต่อดวงเมืองประเทศไทยในภาพรวมทั้งนี้ ทั้งเสาร์และราหูนั้นเมื่อนำหลักโหรามาจับกับเรื่องราวทางการเมืองกรณียุบพรรคกรณีของหลุดเก้าอี้นายกรัฐมนตรีก็น่าคิด ขณะที่ความเป็นไปจากนี้ทั้งสถานการณ์การเมืองสถานการณ์ประเทศไทยโดยรวมนั้นกับอิทธิพลดาวสำคัญในทางโหราศาสตร์ก็น่าจะพินิจและน่าจะตระหนักไว้ ราหูในทางโหรเป็นจอมมารใหญ่ อิทธิพลที่ดีก็มีแต่ร้ายนี่น่าห่วง กับอิทธิพลราหูต่อดวงเมืองไทย ในปีนี้จะดูกันวันนี้ก็ทายทักไว้โดยอาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ซึ่งโดยสังเขปมีว่า ในทางโหรราหูถือว่าเป็นจอมมารที่ยิ่งใหญ่และเป็นเทพเคราะห์ ธาตุลมพายุที่พัดแตกหักทำลายเสียหายรวมถึงเป็นเทพแห่งความหลงผิด จึงมีคำจำกัดความว่าทายมัวทายเมาให้ทายราหู ซึ่ง หลักโหรให้ความสำคัญกับราหูทั้งด้านดี คือที่เป็นลาภะของดวงเมืองและด้านร้ายที่เป็นบาปเคราะห์ที่มักรุนแรง ทั้งนี้ในปี 2567 นี้ ราหูโคจรอยู่ในราศีมีนตลอดทั้งปี เมื่อราหูยกเข้าสู่ราศีมีนภพที่ 12 วินาศ ของดวงเมืองตั้งแต่ 17 ตุลาคม 2566 และจะโคจรอยู่ในราศีมีนถึง 1 ปีครึ่ง จึงจะยกเข้าสู่ราศีกุมภพที่ 11 ลาภะ ในวันที่ 5 พฤษภาคม 68 ซึ่งช่วงที่ราหูโคจรในราศีมีนนี้ จะโคจรเข้าทับจุดตั้งรับสำคัญในดวงเมือง คือจุดราหูจุดพุธ และจุดศุกร์ตามลำดับ การที่ราหูโคจรอยู่ในภพวินาศ ในโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองนั้น ภพที่ 12 วินาศหมายถึง เรือนจำที่คัดสรรอาชญากร จราชน ศัตรู ลับของประเทศทั้งภายในและภายนอก สมาคมหรือคณะพรรคลับ ลัทธิเร้นลับ การก่อวินาศกรรม ความทุกข์ระทม การสูญเสียของชาติเป็นต้น ซึ่งราหูโคจรเข้าภพวินาศก็มีอิทธิพลทั้งด้านดีและร้าย ด้านดีราหูถือเป็นโมหจริต เมื่ออยู่ภพ12วินาศซึ่งเป็นภพที่เสียหาย ความลุ่มหลง มัวเมา โมหะจะลดน้อยลงแต่ด้านร้าย อาจารย์ภิญโญชี้ว่าควรระวังอย่างยิ่ง กล่าวคือจะมีเรื่องร้ายแรงที่ลึกลับซับซ้อนเกิดขึ้น ซึ่ง เลขราหูคือ 8 เมื่อมาสถิตภพ12 ตำราว่าไว้ว่า ราหู24ซ้ำแทรกซ้อน 12 เรียกว่า ธุระ ธุรา ลาภะ เป็นห้วงเวลาที่ยังคงมีเรื่องทุกข์ๆยากๆเกิดขึ้น ประเทศชาติต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับรายได้ผลประโยชน์ มิตรประเทศที่เคยร่วมมือสนับสนุนช่วยเหลือจะประสบปัญหาอุปสรรค หรือมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ไม่สามารถจะสนับสนุนช่วยเหลือได้เหมือนแต่ก่อน คำทำนายโหรฟองสนานปี 2567 พิธีกรถามว่าครึ่งปีหลังเดือนไหนแรงสุด โหรฟองสนานตอบว่าครึ่งปีหลังรัฐบาลเขย่าและจะจบเดือนธันวาคม แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจถึงคัดท้ายไม่ดี แต่วันนี้มีโอกาสต้มยำกุ้ง รออยู่ยืนยัน และเรื่องที่น่ากลัวที่สุดคือตายหมู่ เจ็บหมู่ เศร้าโศกหมู่ เกณฑ์นี้กลับมาอีกรอบหนึ่ง เริ่ม 26 สิงหาคม 67 ถึง 19 ตุลาคม 67 และอื่นๆ ต่อไปนี้น่ะของจริงมาแล้ว และเป็นห่วงด้วยว่าปลายปีอาจจะมีอุบัติเหตุทางเครื่องบิน อุบัติเหตุใหญ่ สูญเสียใหญ่ เศร้าโศกใหญ่ ในระดับโลกต้องบันทึก สมัยก่อนเคยร้ายแรงที่สุดในดวงเมืองแบบนี้ สัมพันธมิตรเอาระเบิดมาโยนใส่หัวคนกรุงเทพ และปรากฏการณ์ที่ใหญ่ที่สุดที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย แต่เกิดขึ้นถี่มาก ปรากฏการณ์ฝนตกขี้หมูไหล คนอะไรเกิดขึ้นกลางเมืองเต็มไปหมด ที่เราไม่อยากเห็นไม่อยากดูโผล่ขึ้นมา และด้านบวก ถ้าทำดีๆเศรษฐกิจจะคึกคักปลายปีชั่วคราว คำถามถัดมา คุณพิธาถูกยุบพรรคและตัดสิทธิ์ทางการเมืองไหม โหรฟองสนานตอบว่า ถูกแทบจะไม่มีทางเลือก ก็ขอให้กำลังใจ แต่หลังจากนั้นเขาจะประสบความสำเร็จ เช่นตั้งพรรคใหม่ คำถามถัดมา ดวงเขาตั้งพรรคใหม่ เขาจะดีใช่ไหม โหรฟองสนานตอบว่า ชีวิตเขาจะได้ไปเล่นในสนามที่สูงกว่าเดิม คำถามถัดมา พรรคใหม่ที่จะตั้งและประชาชนจะโอเคกว่าเดิมใช่ไหม โหรฟองสนานตอบว่า
มันน่าจะมีเพราะ ตั้งนานแล้วที่จิตใจคนในเมืองนั้นเปลี่ยนไปเยอะเพราะมฤตยูทับอาทิตย์ดวงเมืองจิตใจไม่แบบเดิมแล้วคืออย่างน้อยน่ะก็ล้ำสมัย เขามองในเรื่องอะไรใหม่ๆ ก็ลองดูก็แล้วกันพรรคการเมืองมันล้มและเกิดใหม่ได้ตลอดเวลาหวังว่าจะใช้ฝีมือมาเล่นกันดีกว่าที่มีการปฏิวัติกันก็สู้กันในคูหาแฟร์ๆเปิดคำทำนายโหรวารินปี 2567 ฟังแล้วขนลุกทุกเรื่องจับตาการเมือง ที่ข่วงพระเจ้าล้านนาตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นายวารินบัววิรัตเลิศหรือโหรวารินโหรชื่อดังเจ้าของฉายาโหรคมช. ประธานมูลนิธิบัววิรัตเลิศและประธานมูลนิธิข่วงพระเจ้าล้านนา นำนิมนต์พระสงฆ์ประกอบพิธีทำบุญและไถ่ชีวิตโคกระบือเนื่องในวันกองทัพไทย ปฐมฤกษ์เปิดสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นเมืองล้านนาในพื้นที่ข่วงพระเจ้าล้านนา คำทำนายปี 2567 ของโหรวารินภายหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีกรรมต่างๆแล้ว เมื่อสอบถามถึงสถานการณ์และเหตุการณ์บ้านเมืองของประเทศไทยนั้นทางโหรวารินเปิดเผยว่าเบื้องต้นยังคงยืนยันตามนิมิตที่ตัวเองได้เคยบอกไว้ตั้งแต่ปี 2566 ที่ผ่านมาว่า เมื่อย่างเข้าสู่ปี 2567 แล้วหลายสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้น ตามลำดับไปสู่ยุคศิวิไล คำทำนายเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองจับตาเมษายนผู้นำที่แท้จริงจะปรากฏ สำหรับการเมืองนั้นโหรวารินระบุว่า ผู้นำประเทศและรัฐบาลในปัจจุบันนั้น ถึงแม้ว่าจะทำดีอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่ดีที่สุดและยังไม่ใช่ผู้นำตัวจริงที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่ยุคศิวิไลโดยมองเห็นว่าหลังจากเดือนเมษายน 67 เป็นต้นไป ผู้นำที่แท้จริงที่มีหน้าที่ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำพร้อมกับคณะผู้บริหารใหม่ซึ่งในการเปลี่ยนผ่านดังกล่าวนี้จะเป็นไปด้วยความยินยอมพร้อมใจร่วมกันของทุกฝ่ายและ ปราศจากความขัดแย้งหรือความรุนแรงเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญทั้งนี้ยังไม่ขอระบุว่าผู้นำตัวจริงคนที่ว่านี้เป็นผู้ใด บอกได้เพียงแต่ว่าเป็นผู้ชายเวลานี้อยู่ในประเทศไทยและเป็นคนที่เห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้ว